From the beginning of time, games have brought us together. Players and spectators.
ในงาน GDC สองพันสิบเก้า หรือ Game Developers Conference ในช่วงวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา ก็ได้มีข่าวเปิดตัวเครื่องเกมใหม่จาก player หน้าใหม่ ที่เป็นขาใหญ่แห่งวงการไอทีอย่าง Google โดยคลิปนี้จะเป็นการสรุปข้อมูลของเครื่องเกมที่ชื่อว่า Google Stadia บนเวที Google ในงานมาให้ชมกัน
Is Stadia.
เริ่มต้น มิสเตอร์ฟิล
Gather round.
แฮร์ริสัน Vice President ของ Google ได้แสดงวิสัยทัศน์ของ Google ที่มีต่ออนาคตเกม นั่นก็คือ One Place for all the ways we play หรือที่แห่งเดียวสำหรับการเล่นในทุกรูปแบบ โดยจะเน้นไปที่ผู้เล่นเพื่อใช้ขับเคลื่อนผู้พัฒนาเกม และขยายฐานต่อยอดไปยัง YouTube Creator ทั่วโลก ฟีเจอร์แรกที่ยกตัวอย่างให้ดูนั้น คือการโชว์ว่าระหว่างที่เรากำลังดูคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมบน YouTube แล้วก็ไปเจอกับ trailer ของ Assassin's Creed ภาคใหม่ใน Channel Ubisoft เราก็จะเห็นปุ่ม Play Now โผล่ขึ้นมา ซึ่งเราสามารถกดเพื่อเริ่มเล่นเกมผ่านเบราว์เซอร์ได้ทันที ไม่จำเป็นต้องมีแผ่นเกม หรือโหลดเกมเพื่อติดตั้งลงบนเครื่องอีกต่อไป ต่อมาก็ได้แสดงฟีเจอร์ในการเล่นเกมผ่านเบราว์เซอร์ในหลากหลายแพลตฟอร์ม โดยที่เกมยังมีความต่อเนื่องอยู่ เช่นจากโน้ตบุ๊กมาเล่นต่อที่สมาร์ทโฟน พี ซี แท็บเล็ต หรือแม้กระทั่งบน Chromecast ที่เชื่อมต่อผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ ไปยังทีวี Stadia ยังสามารถใช้กับ controller อื่นๆได้ผ่าน ยู เอส บี หรือใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดเมื่อเล่นบน พี ซี ก็ได้ แต่ Stadia ก็ได้ออก controller ของตัวเองออกมาด้วย ในชื่อ Stadia Controller ที่ต้องบอกว่าหน้าตาและปุ่มหลักๆ ก็จะคล้ายๆกับ controller ของเครื่องเกมหลายๆเครื่องในยุคนี้ ซึ่งจะเชื่อมต่อไร้สายผ่าน Wi-Fi ไปยัง Google Data Center และมี สอง ปุ่มพิเศษ คือปุ่ม Capture สำหรับใช้แชร์เกมขึ้นไปบน YouTube และอีกปุ่มคือปุ่ม Google Assistant หรือปุ่มช่วยเหลือ ที่พอกดแล้วจะเป็นการเปิดไมโครโฟนบน controller เพื่อขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับตัวเกม เช่น ทางไปต่อหรือวิธีแก้ปริศนาต่างๆ มาถึงตรงจุดนี้ทุกคนคงสงสัยว่าแล้วตัวเครื่องของ Google Stadia ล่ะ ซึ่งจริงๆแล้ว Google Stadia คือการเล่นเกมผ่านระบบคลาวด์จินตนาการง่ายๆเหมือน Netflix แต่เป็นการให้บริการเกมแทน โดยทาง Google อ้างว่าตัวเครื่องของเรานั้นจะถูกติดตั้งอยู่ใน Google Data Center ที่มีกระจายอยู่ทั่วโลก ซึ่งมีศักยภาพในการแสดงผลที่ โฟร์ เค เอช ดี อาร์ หกสิบ เฟรม per second และเสียงที่เป็นแบบ Surround และในอนาคตจะรองรับความละเอียดที่ แปด เค เลย ตัวเครื่องที่อยู่ ดี ซี ของ Google นั้นมี จี พี ยู ที่พัฒนาร่วมกับ เอ เอ็ม ดี โดยมีความเร็วอยู่ที่ สิบจุดเจ็ด teraflops ที่แรงกว่า พี เอส โฟร์ Pro และ Xbox One รวมกันซะอีก และมี โอ เอส หรือระบบปฏิบัติการเป็น Linux ใช้ Graphic เอ พี ไอ ของ Vulkan และยังเป็น partner กับ Unreal Engine Unity และ Havok อีกด้วย อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ Google Stadia นำเสนอก็คือมิติใหม่ของระบบการเล่น Multiplayer ที่ปกติแล้วจะต้องขึ้นอยู่กับความเร็วและความเสถียรของอินเทอร์เน็ต ในการเชื่อมต่อระหว่าง Client หรือเครื่องคอนโซลของผู้เล่นไปยังเซิร์ฟเวอร์ของผู้ให้บริการ แต่ของ Google Stadia นั้น ทั้งเครื่อง Client หรือคอนโซลและเซิร์ฟเวอร์ของผู้ให้บริการจะอยู่ที่ Data Center ของ Google ทั้งหมด จึงมีความเสถียรและมี latency หรือมีอาการ lag ที่น้อยกว่ามาก และยังเพิ่มความสามารถในการรองรับผู้เล่นออนไลน์พร้อมกันได้มากขึ้นอีกด้วย เช่น ปัจจุบันเกม Battle Royale ทั่วๆไป จะรองรับผู้เล่นประมาณ หนึ่งร้อย คน แต่ด้วยสถาปัตยกรรมนี้จะสามารถรองรับไปได้ถึงพันคนพร้อมกันเลย รวมไปถึงยังรองรับการเล่น Multiplayer แบบ Couch Based หรือเล่นกับเพื่อนที่นั่งข้างๆ ผ่านจอเดียวกันได้อีกด้วย ซึ่งแม้ว่าจะเป็นแบบ Split Screen หรือแบ่งจอ แต่ผู้เล่นหนึ่งคนนั้นจะทำงานอยู่บน Google Stadia คนละเครื่อง จึงหมายความว่าสามารถแสดงผลและมี performance ที่ดีกว่านั่นเอง ฟีเจอร์ต่อมาคือระบบ Cloud Play ที่ให้เราสามารถเข้าไปเล่นเกมกับเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังต่างๆ ได้ โดยแค่คลิกลิงก์เพื่อขอเข้าไปร่วมเล่นเกมขณะที่สตรีมเมอร์กำลังไลฟ์อยู่ ซึ่งสิทธิ์ต่างๆของฟีเจอร์นี้จะถูกจัดการโดยเจ้าของช่องนั้นๆ และเกมใน Google Stadia นั้นสามารถเข้าถึงได้ง่ายมาก ไม่ใช่แค่ผ่าน YouTube แต่จะมาในรูปแบบของลิงก์ที่เราสามารถคลิกเข้าไปเพื่อเล่นได้เลยผ่านเบราว์เซอร์หรือแอปพลิเคชันต่างๆ มากมาย สำหรับด้านซอฟต์แวร์เกมนั้น Google Stadia จะมีทีมพัฒนาที่เป็น First Party เพื่อทำเกม Exclusive ให้กับ Stadia โดยเฉพาะ และมีพาร์ทเนอร์ที่เป็น Third Party ที่จะทำเกมมาลงให้อีก แต่ในงานก็ยังไม่มีประกาศไตเติลเกมใหม่อะไรเลย มีแค่ Doom Eternal ที่จะมาในแบบ True โฟร์ เค Resolution เอช ดี อาร์ หกสิบ Frame per sec และโชว์ gameplay ของ Assassin's Creed Odyssey เพียงเท่านั้น สุดท้ายก็ประกาศว่า Google Stadia จะวางจำหน่ายในปี สองพันสิบเก้า นี้เลย ในตลาด ยู เอส ยู เค แคนาดา และยุโรป และจบด้วย quote สวยๆว่าด้วย Stadia เราสามารถฝันไปได้ไกลขึ้น และร่วมกันสร้างพื้นที่การเล่นสำหรับทุกๆจินตนาการได้ และนี่ก็คือสรุปสั้นๆสำหรับการเปิดตัวเครื่องเล่นเกมตัวใหม่จาก Google คิดเห็นอย่างไร พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ ส่วนตัวผมเองหากเทียบกับการเปิดตัวเครื่องคอนโซลอื่นๆแล้วก็ค่อนข้างน่าผิดหวังและน่าเสียดาย เพราะไม่ได้เห็นเกมใหม่ๆ ที่เป็นปัจจัยหลักสำหรับคอนโซลเกมเมอร์ และอีกข้อคาใจก็คือราคาของตัวเครื่องที่ยังไม่มีข้อมูลอะไรเลย ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไป เพราะคิดว่ายักษ์ใหญ่อย่าง Google คงไม่ได้มาเล่นๆแน่ๆ และยังไงถ้ามีอัปเดตจะนำมารายงานให้ฟังกันต่อสุดท้ายอย่าลืม
At any time.
subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกมได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณ
One place
ครับ
for all the ways we play. This is Stadia. Gather round.